สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเอิงอีกแล้วนะคะ เอิงนะคะแพทย์หญิงปรณีชัตธานีนะคะ วันนี้เนี่ยเอิงจะมาแชร์ในสิ่งที่เอิงทำเพื่อปกป้องป้องกันตัวเองนะเล่นใหญ่ปกป้องจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะว่าเอิงดูแลยังไงบ้าง ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่หัวข้อใหญ่นะเอิงว่าจุดสำคัญมันเป็นจุดเล็กๆในรายละเอียดที่ว่าจะทำให้คนสองคนที่ใส่แมสเหมือนกันเนี่ยมีคุณภาพไม่เหมือนกันได้ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเอิงด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเอิงอะปกติเนี่ยเป็นคนที่ใช้ขนส่งสาธารณะอยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บี ที เอส ก็คือจะใช้บ่อยมาก ถ้าเกิดจะต้องไปไหนที่ ใกล้สถานี บี ที เอส อะไรเงี้ยก็จะเลือกที่จะนั่ง บี ที เอส ก่อน แต่ว่าในขณะเดียวกันเวลาที่เราจะใช้ขนส่งสาธารณะ หรือว่าเราจะต้องไปอยู่ในที่ที่มีคนแน่นๆมากๆ บวกกับอย่างตอนนี้ที่รัฐบาลประกาศแล้วโอเคเราจะผ่อนคลายแล้วอาจจะเปิดห้างละอย่างเงี้ยเราจะสามารถไปเดินห้างได้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดเราอยากจะไปเนี่ยต้องทำตัวยังไง อันนี้คือเป็นความเห็นของเอิงโดยส่วนตัวนะ อันนี้คือสิ่งที่เอิงทำโดยโดยปกติ ทีนี้ขอเล่า background ก่อนว่าเอิงเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มเป็นซีโนแวคทั้งคู่ ฉีดมาได้สักแบบสามเดือนสามเดือนกว่าแล้วแหละ ก็เชื่อว่าเอ่อมันก็คงมีการป้องกันได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้เอ่อตัวไวรัสเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์เดลต้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะลดการป้องกัน เพราะอย่างแอสตราหรือว่าไฟเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยมันการป้องกันมันก็ลดลง ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญแม้ว่าเราจะได้แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะ เราก็ยังต้องป้องกันตัวเองอยู่ โอเค อย่างที่หนึ่งเลยอ่ะก็เรื่องของการใส่แมส ทีเนี้ยเรื่องของการใส่แมสอ่ะ คนก็พูดเยอะมากว่าใส่แมสสิออกไปข้างนอกใส่แมสสิ แต่ว่าในระหว่างที่เอิงอ่ะนั่งแบบนั่งรถไฟฟ้าอย่างเงี้ย ก็ยังเจอคนที่ใส่แมสผิดอยู่บ่อยครั้งพอสมควร ก็เลยเอาอยากเอาตรงเนี้ยมาแชร์กันนะคะ คือ เนี่ยเหมือนแมสหนึ่งแผ่นอย่างเงี้ยมันจะมีสองฝั่งใช่ไหม คือถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าจะเอาฝั่งไหนออกอ่ะ ให้ลองหยดน้ำลงไปบนแมสดู คือปกติเนี่ยแมสฝั่งที่เราจะเอาออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาควรจะต้องมีการแบบเหมือนเป็นการกันน้ำในระดับหนึ่งอ่ะ พอหยดน้ำไปแล้วอ่ะ น้ำเขาจะยังอยู่เป็นเป็นหยดหยดอยู่บนแมส แต่ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ที่ควรจะเข้าหาตัวเราอ่ะ พอหยดน้ำไปแล้วอ่ะ น้ำมันจะซึมเข้าไป ตรงนี้มันจะทำให้เหมือนเราอ่ะใส่ได้สบายขึ้น ถ้าสมมติเราเอาฝั่งที่แบบกันน้ำเข้ามาหาตัว เวลาเหงื่อออกหรืออะไรเงี้ย มันก็จะแบบไม่ซึม มันจะกองเป็นเป็นแบบเป็นเหงื่อเป็นหยดๆอ่ะ มันก็จะทำให้เราเหมือนใส่แล้วมันไม่ค่อยสบาย อ่า บวกกับ ถ้าเกิดว่ามันมีละอองอะไรก็ตามจากคนอื่นข้างนอกเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ควรที่จะซึมเข้ามาหาแมสเราถูกไหม มันควรจะแบบเหมือนหยดแล้วก็ไหลออกไป อ่า อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือ ตัวมันจะมีโครงเหมือนโครงเหล็กตรงเนี้ย อันเนี้ยต้องอยู่ที่จมูกนะ ยังมีหลายคนอ่ะ คือใส่แล้วตีลังกาเหมือนเอาอันเนี้ยไว้ข้างล่างอ่ะ ถามว่าทำไมต้องเอาตัวโครงไว้ที่จมูกก็คือว่าเขาจะได้ดัดเป็นโครงเข้ากับหน้าเราอ่ะ พอเข้ากับจมูกอย่างเงี้ย มันก็จะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า คือมันก็จะไม่มีรูให้ให้อะไรตกลงมา ซึ่งแปลว่าพอเราใส่แมสปุ๊บเนี่ย เราต้องดันโครงตรงเนี้ยให้มันเข้ากับทรงจมูกของเราของใครของมัน เพื่อให้เพื่อให้เขาเกาะบนหน้าได้ดี แล้วก็ใส่ไป อย่างเงี้ย แล้วก็พยายามให้ข้างๆตรงเนี้ยเหมือนกับเหลือเนื้อที่ให้น้อยที่สุด คือเราพยายามรีดรีดเขาให้เรียบไปกับหน้ามากที่สุด อืม ประมาณนี้ โอเค อันนี้เรื่องแมสคิดว่ามีแค่นี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะ <laughs> แมสมีรายละเอียดมากกว่านั้น เอ่อ ที่เห็นบ่อยๆเลยก็คือว่าทุกคนตอนนี้น่าจะมีการพกแมสไปด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีการพกเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือแค่ใส่แมสอย่างเงี้ยลงไปในกระเป๋าอะมันก็จะไม่สะอาด อันนี้เอิงแนะนำว่าอาจจะเอาเป็นถุงแบบซิปล็อกใส่แมสเอาไว้ แล้วพอถ้าเกิดมีปัญหาแมสชิ้นนี้เปียกหรือหล่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถเอาแมสที่สะอาดมาใส่ใหม่ได้เลย อันนี้คือพูดถึงก่อนใส่ อ่าระวังใส่แล้วก็จัดให้มันดูดี ทีเนี้ยเวลาเราถอดอะ ถอดไม่ว่าจะถอดออกมาทานข้าวหรือว่าจะเป็นการวางแมสอะไรก็ตาม คืออย่าลืมว่าเวลาเราใส่ไปแล้วอะไอ้ตรงแมสตรงเนี้ยมันติด คือเราให้เรานึกภาพว่ามันมีเชื้อโรคอยู่แล้วอะถ้าเราเอามือไปแตะแมสจับไม่ว่าเราจะแบบไปดึงจัดทรงหรืออะไรก็ตามอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เชื้อโรคที่อยู่บนแมสมาอยู่ที่มือเรา แล้วเราก็ไปแตะตรงอื่นเงี้ย มันก็อาจจะทำให้แบบเชื้อโรคมันแพร่ไปได้ ดังนั้นน่ะ ถ้ายังแนะนำก็คือว่าเวลาจะถอดแมสให้จับตรงหูตรงสายแล้วก็ปลดออกแค่นั้นพอ แล้วสมมุติถ้าเกิดเราต้องถอดแล้วก็วางไว้ ตามโต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ มันก็จะจริงๆมันมันก็ไม่ค่อยสะอาด คือควรจะแบบเหมือนมีทิชชู่รอง แล้วก็แบบปิดไว้ข้างบนอีกที เพราะว่าอ่ะสมมตินะ สมมติเราวางหงายใช่ไหม ตรงที่มันจะเข้าหน้าเรา มันวางลอยอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าใครเดินผ่านไปผ่านมา ถ้าเกิดเขาไอ เกิดเขามีแบบละอองฝอยอะไรมันตกลงไปหรือเปล่า อ่ะหรือถ้าเราวางคว่ำหนักเลย บนโต๊ะก็ไม่รู้ว่ามันสกปรกหรือเปล่า เราได้ทำความสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะหงายหรือคว่ำอ่ะ ก็ไม่น่าจะใช่ประเด็น ประเด็นก็น่าจะแบบเหมือนต้องมีอะไรคลุมห่อไว้ หรือถ้าเรื่องส่วนตัวเอิงเนี่ย เอิงจะเปลี่ยนแมส คือใส่แมสชิ้นหนึ่งอ่ะครึ่งวัน แล้วก็เปลี่ยน ส่วนหนึ่งก็คือว่าพอผ่านไปครึ่งวันเนี่ย อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนมันอบแล้วมีเหงื่อออกตามกรอบหน้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเก็บเอาไว้เนี่ยบางทีมันก็จะแพ้แมสระคายเคืองแล้วก็เป็นสิวขึ้น อ่ะตรงเนี้ยเอิงก็จะเปลี่ยนให้ให้แบบคือวันหนึ่งอะใช้สักสองชิ้นก็จะโอเคสำหรับเอิง แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดใครหน้ามันอาจจะต้องเปลี่ยนบ่อยกว่านี้อันเนี้ยก็อาจอาจจะลองดูเป็นแล้วแต่รายบุคคลไป อีกนิดนึงก็คือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเออถ้างั้นเราไม่วางคว่ำไม่วางหงายบนโต๊ะแล้วเราหาเหมือนถุงซิปล็อกใส่แมสแล้วก็เก็บไว้แล้วพอกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาใส่ใหม่อย่างเงี้ยดีไหม เออ ดีไหมก็ดีแต่ว่าถ้างั้นก็แปลว่าถุงนั้นน่ะมัน reuse ไม่ได้นะหรือไม่เราก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดแบบถุงนั้นใหม่เพราะอย่าลืมว่า ให้จินตนาการว่าแมสอันนั้นน่ะมันมีเชื้อโรคแล้วถ้าวันนี้เราใส่เข้าไปแล้วแล้วพอดึงออกมา ถุงมันก็จะชนกันใช่ไหมแปลว่า ทั้งถุงอ่ะถ้ามีเชื้อโรคอยู่อ่ะมันก็จะมีอยู่แล้วทั้งถุงอ่ะเออเอิงก็เลยมองว่าถ้าอย่างเงี้ยคือสำหรับเอิงนะมันยุ่งยากอ่ะเพราะฉะนั้นเอิงก็เลยใช้วิธีเปลี่ยนแมสไปดีกว่าดีกว่าที่แบบเอาไปใส่ถุงแล้วเดี๋ยวถุงก็ต้องทิ้งอยู่ดีอะไรเงี้ยคือมันก็คือเหมือนแก้ปัญหาแล้วก็ ก็เป็นขยะอยู่ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอกลับถึงบ้านเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็ต้องถอดถอดแบบถอดจากเนี่ยห้ามแบบจับตรงเนี้ยออกคือเราเหมือนดึงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ทิ้งใส่ถังขยะ เอ่อเป็นเหมือนถุงพลาสติกแล้วก็มัดแน่นทิ้งไป อันนี้คือเรื่องแมส สองก็คือเรื่องของการล้างมืออันนี้ทุกคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วก็คือเราควรจะล้างมือบ่อยๆไม่ว่าจะด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าไม่ว่าจะด้วยเอ่อสบู่ก็ตาม ทีนี้การล้างมือด้วยสบู่อ่ะน่าจะมีคนแบบทำคลิปอะไรอยู่แล้วคือมันควรจะต้องล้างนานประมาณนึงก็คือเหมือนเขาให้ร้องร้องเพลงช้างอ่ะสองรอบอ่ะก็ล้างให้มันครบทุกส่วนจะเล็บจะนิ้วซอกนิ้วข้อมืออะไรอย่างเงี้ยก็คือล้างให้หมด อ่ะเสร็จจบไปทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือได้ไหมได้แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเวลาล้างอ่ะมันจะเปียกๆใช่ปะ ทีเนี้ยตัวแอลกอฮอล์เวลาที่เขาฆ่าเชื้อคือเชื้อโรคอ่ะมันจะตายตอนที่แอลกอฮอล์ระเหยออกไปจากมือเรา มันเป็นกลไกการทำงานของแอลกอฮอล์ทีเนี้ยหลายคนอ่ะพอล้างแล้วมันเปียกๆก็เอาทิชชู่ไปเช็ดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ เรียกว่าอะไรคือเชื้อโรคยังไม่ทันตายถ้าเกิดว่าเราคิดจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก็ต้องรอให้เขาอ่ะจากที่เป็นเปียกๆเนี่ยระเหยไปจนหมดอืมอันนี้ถึงจะถึงจะได้เพราะเพราะแบบบางคนอาจจะไม่รู้หรือว่าแบบเอาอะไรไปเช็ดออกเนี้ยไม่ควรที่จะเช็ดออกนะคะ โอเค จบไปแล้วสองเรื่อง เรื่องที่สามก็คือเอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะเอิงก็แนะนำว่าถ้าออกไปข้างนอกอ่ะควรที่จะใส่แมสแล้วก็ใส่ face shield อ่ะด้วยซึ่งเอิงอ่ะฉีดวัคซีนแล้วแต่ก็ใส่ face shield ออกไปข้างนอกอยู่ดี และก็ เอ่อ มันก็ safe กว่าในแง่ที่แบบว่าคือแมสอะยังไงยังไงอะมันก็ยังมีเหมือนเป็นร่องๆคืออันนี้มันเป็นแมสแบบ ไม่ใช่แบบพวก เอ็น เก้าห้า เอ็น เก้าเก้า อะไรอย่างงี้ที่มันจะแบบว่าล็อกติดกับหน้าเราใช่ไหมมันยังมีแบบเหมือนกับช่องที่ทำให้แบบละอองอะไรมันเข้ามาได้อะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ชิลไว้เนี่ยมันก็จะเซฟกว่า จริงๆอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นคนที่ฉีดวัคซีนมาแล้วหรือว่ายังไม่ฉีดอะก็ทำได้ทั้งคู่นะคะไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเท่านั้นต้องทำอย่างนี้นะเอิงฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มเอิงก็ยังทำอย่างนี้อยู่เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราติดขึ้นมาเงี้ย เราทำยังไงอะเตียงมีหรือเปล่าต้องโทรหาโรงพยาบาลยังไงคือมันมีรายละเอียดเยอะมากรู้สึกว่าถ้าเกิดเราป้องกันตรงนี้ได้ไว้ก่อนมันก็น่าจะช่วยให้ ให้เราไม่ต้องไปปวดหัวในเรื่องที่จะแบบหาโรงพยาบาลยังไงต่อ เนาะ เรื่องที่สองจบไปแล้วเนาะต่อไปเป็นเรื่องที่สามก็คือพอกลับมาจากข้างนอกปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เอิงทำก็คือรองเท้าอ่ะเอิงจะเอาวางไว้ข้างนอกแล้วก็ ถ้ามีแดดก็จะตากแดดแต่ปกติก็จะแบบเอาแอลกอฮอล์ฉีดหรือว่าเช็ดที่รองเท้าก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปอาบน้ำแล้วก็สระผมทันทีโดยที่เสื้อผ้าก็จะเอาเหมือนใส่ตะกร้าที่มีฝาปิดหรือไม่ก็เอาไว้ข้างนอกนอกบ้านที่แบบว่ามันจะโดนแดดอะเลย เออแล้วก็อาบน้ำสระผมเลย ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อแล้วถึงจะแบบไปเจอคนอื่นในบ้านที่ทำอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า เออ เราไม่รู้ว่าว่าข้างนอกอ่ะเราไปเจออะไรมาบางทีอ่ะเราอาจจะไปเจอคนที่เขามีเชื้อโควิดแล้วเชื้อโควิดอาจจะติดตามเสื้อผ้าอะไรมาก็ตามแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ยังไม่ได้ติดเพราะเราไม่ได้แบบเหมือนไปจับมาโดนหน้าแต่ถ้าเรายังใส่เสื้อตัวนี้ไว้นานๆโดยที่พอถึงบ้านอ่ะทุกคนถอดแมสแมสออกอยู่แล้ว ถอดแมสคืออะไร <laughs> พอถึงบ้านทุกคนถอดแมสออกอยู่แล้วเออโอกาสที่เราจะแบบป้องกันตัวแน่นหนามากๆเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นอะไรที่แบบว่าเป็นความเสี่ยงก็จะเอาออกไปทั้งหมด อ๋อแล้วก็ลืมบอกจุดหนึ่งที่สำคัญมากเวลาที่แบบเหมือนอาบน้ำสระผมเนี่ย อีกจุดหนึ่งอ่ะก็คือหูมันมีแบบงานวิจัยด้วยนะว่า เวลาไปตรวจเชื้อว่าแบบเหมือนหลังจากหมอไปทำงานกลับมาแล้วเนี่ยมีเชื้อไปตกอยู่ตรงไหนคือมันไปติดตรงแบบใบหูได้เหมือนกันเพราะว่าตรงอื่นเราแบบมีแมสครอบใส่หมวกใส่ชิลหมดแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยบางบางทีมันแบบเหมือนมันโผล่ออกมาอืมถ้างั้นเวลาอาบน้ำก็ก็ควรจะแบบล้างหูให้แบบเหมือนเน้นเขานิดนึง อืมประมาณนี้ นอกนั้น ก็ถ้าที่ผ่านมาอย่างเช่นเวลา ไปห้างไปซื้อของเออมักจะไปแบบทีเดียวแล้วก็ซื้อแบบทั้งสัปดาห์อะไรเงี้ยกลับมามากกว่าคือมักจะไม่ค่อยไปบ่อยๆส่วนถ้าแบบสั่งพวก อาหารมาส่งอ่ะก็จะพยายามสั่งอะไรที่มันอุ่นร้อนตลอดเวลาคือต้องบอกว่า เอิงอ่ะอยู่กับคุณแม่ที่คือมาเขามีโรคประจำตัวเป็นแบบสโตรกเส้นเลือดสมองแตกดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาติดอ่ะมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นหนักใช่ไหมเราก็จะนอยนิดนึงว่าแบบกูติดยังวะกูติดยังวะเรื่อยๆบ่อยๆ
อ่ะ ทีนี้ก็หลายคนก็อาจจะสงสัย เอ้ย ถ้าเกิดเราจะใส่แมสใส่ชิลด้วยมันจะแบบเวอร์ไปไหมออกไปข้างนอกเดี๋ยวคนจะมองหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือ อืม อย่างวันที่เอิงไปฉีดวัคซีนนะ เอิงใส่แมส ใส่ face shield แล้วก็ใส่หมวกคลุมผมด้วย ส่วนหนึ่งเพราะว่า เอิงไม่รู้ว่าถ้าฉีดวัคซีนกลับมาแล้วเนี่ย วันนั้นจะมีไข้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ plan ว่าโอเค วันนั้นน่าจะเป็นวันที่เราอะกลับมาจากข้างนอกแล้วเราไม่ได้สระผม ดังนั้นก็จะหาอะไรแบบคลุมไปด้วยทีเดียว ถามว่ามีคนมองไหม ก็คงมีแหละ เออ ถามว่าแล้วทำยังไงเขินไหม เออ เออ ก็ไม่ได้สนใจมาก เพราะว่า เอิงมองว่าถ้าสมมติวันนี้เราป่วยอะ ถ้าเราติด อ่า หรือถ้าเราเอาติดแล้วเราไปแพร่ให้กับคนที่อยู่ในบ้านเรา แล้วเขาติด แล้วเขาป่วยเยอะ คนที่เขาดูอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ได้มาโทรศัพท์เรียกรถพยาบาล อ่ะ เตียงเต็ม เครียดจังเลย โรงพยาบาลนี้ไม่ได้ โรงพยาบาลนั้น คือเขาไม่ได้มาอยู่ในโมเมนต์นั้นกับเราอ่ะ คือถ้าเราติดมันก็มีแค่เรากับคนในครอบครัวเราที่จะต้องมาแบบเดือดร้อนหาทางรักษาอะไรเงี้ย เออ ถ้าเป็นเคสเขียวทำ home isolation ได้ก็ดีไป แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ อ่ะ อย่างคุณแม่เงี้ย อ่ะ มีโรคประจำตัว แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ล่ะ ทำยังไงอะไรเงี้ย มันก็ มันก็มีอะไรในรายละเอียดตรงเนี้ย ซึ่งเอิงก็มองว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เออ คือ คือไม่เขินอะ เออ ก็เดินได้ไม่มีปัญหา ถ้าใครมองก็ ก็โอเค ก็ยิ้มให้ เออ ใช่ ฉันแบบป้องกันตัว ฉัน ฉันดูแลตัวเอง เออ เออ มองว่าแบบ ก็คือเรารักตัวเราอะ แล้วเรารักคนรอบตัวเรามากกว่า เราก็เลยทำแบบนี้ อืม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเขิน ถ้าใครรู้สึกว่า เออ มันเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ก็อาจจะลองแบบปรับลดอะไรเงี้ย แล้วแต่ที่ ที่ตัวเองจะรับได้ละกัน อืม แต่ถ้าถามเอิงมุมมองก็คือ ไม่เลย ไม่แคร์เลย เพราะว่ามันมี คือสุดท้ายถ้าติดมา มันก็กลายเป็นแค่เราคนเดียวที่ปวดหัว เพราะฉะนั้นก็จะไม่สนใจตรงนี้ โอเค ทีเนี้ยในคลิปนี้ค่ะ ก็อาจจะมีรายละเอียดแบบปลีกย่อยเยอะเนาะ บางอย่างเอิงก็ทำจนเหมือนคนเป็นโรคแบบย้ำคิดย้ำทำนิดนึงว่านั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย แต่ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย คือเพื่อจะมาแชร์ว่าจริงๆอะมันมีจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะ ที่บางคนอะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันป้องกันนะ ฉันว่าฉันป้องกันดีแล้วนะ ออกไปข้างนอกฉันก็ใส่แมสนะ ฉันล้างมือบ่อยนะ ทำไมฉันยังติด เอ้ย ฉันฉีดวัคซีนแล้วนะ ทำไมฉันยังติด อย่างเงี้ย เอออาจจะ ไม่รู้ว่ามันมันใช่แน่ๆหรือเปล่า แต่ว่าแค่อยากจะมาแชร์ว่า เออ จริงๆอะ คือเชื้อโรคมันเป็นไวรัสมันตัวแบบ เล็กมากอะ ตามองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันสามารถไปติดอยู่ตรงไหนก็ได้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้เราป่วยได้แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถที่จะดูแลในรายละเอียดได้เยอะๆ ก็อาจจะลองแชร์ดูว่า เอ้ย มันมีตรงนี้นะ เผื่อใครอยากไปทำนะคะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามัน มันเยอะเกินไปนะ ดูแบบโรคจิตไปหน่อยอย่างเงี้ย ก็เลือกเอาที่สบายใจได้เลยนะคะ อย่างที่บอกอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เอิงทำนะ ก็เลยจะเอามาแชร์ให้ทุกคนดูนะว่า เออ เราทำแบบนี้แล้วเรารอดนะ ในการ ในแบบโควิดรอบกี่ละลอกก็ตาม ก็คือในโควิดหลายระลอกที่ผ่านมาก็เรายังเป็นผู้ผู้รอดชีวิตอยู่นะ เป็น the survival อยู่นะ เออ ก็ ให้กำลังใจรู้ว่ามันเหนื่อยแล้วมันหนักมันเหมือนกับแบบอ่าเหมือนเราดูหนังซอมบี้อ่ะ คือตอนแรกๆมันเหมือนจะหนีง่ายใช่ปะพอยิ่งมันหนังมันใกล้จะจบมันก็ยิ่งแบบ หนียากขึ้นอ่ะซอมบี้มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอิงเอิงมองว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแบบถ้าเกิดอยากเป็นผู้รอดชีวิตก็ เอิงคิดว่าคงต้องแบบเหมือนเราต้องแบบล้ำอ่ะเราต้องล้ำหน้าไปอีกขั้นหนึ่งอ่ะเพื่อให้เราแบบสามารถแบบ survive อยู่ในอะไรอย่างนี้ได้อ่ะเออก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็
ถ้าเกิดว่าคนอื่นนะคะมีใครใช้วิธีไหนในการป้องกันตัวนะก็อย่าลืมลองเอามาแชร์กันดูนิดนึงนะว่าว่าใครทำยังไงบ้างนะเอิงก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเอิงด้วยนะคะ โอเคแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ